โอเคมาต่อกันนะฮะ เมื่อกี้จู่ๆก็ดับไป จนของคนว่างน้ำเองเด้ เมื่อกี้จู่ๆโปรแกรมอัดก็ดับไปอีกแล้วนะฮะ แบตออน จะร่วงบ่ เพราะว่าปิดก่อนดีกว่าบ่ ปิดนี่ไปก่อนเนอะเปิดไปก่อน กัน กันร่วงอีก ยอดวิวข่อยตก แต่ว่าผู้ติดตามข่อยเพิ่มว่ะ ดีอยู่ผู้ติดตามเพิ่ม แต่ว่ายอดวิวข่อยมันตก
ตัวนี้ต้องตัดช่วงสำคัญสำคัญ
พยายามตัดอยู่แต่ว่าเราสิเม้ามอยแบบกวนๆนะนะข่อยมักบางทีแบบว่าเออเราสิเว้า สไตล์แบบพวกผู้นี้นะเออก็เลยต้องการแบบนั้นล่ะ
ตอนตอนข่อยเขาเรื่องข่อยแม่งเว้าอิหยังข่อยวะ
จะได้เบิ่งช่วงล่าสุดไป
บอก ข่อยข่อยบอกว่าข่อยไปขุดต้นไม้
เจ้า
ขุดต้นไม้แล้วแค่แค่ละท้อง
เออข่อยถึงก็ถามเจ้าอีกครั้งนึงไงว่าเออฮะอิหยังก่อนข่อยถึงบ่เข้าใจไงข่อยก็เลยถามเจ้าใหม่ไง
แม่งข่อยเป็นหัวเจ้าของข่อยเว้าอิหยังลงไปวะ ยังยังยังเมียเสยได้บ่วะเนี่ย
<laughs> ไปขุดต้นไม้อะเอาแครอทมาเฮ็ดให้เป็นทองข่อยอะฮะ ไปหาเลย <laughs>
เออ เว้าแบบเว้าโคตรแบบ แบบกูว่ากูอะในใจวะ
คนพูดยังไม่รู้ตัวนะฮะ เอาละครับผมผมลืมแนะนำตัวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft รันทดซิตี้ภาคที่สามแต่ไม่รู้อยู่ที่ตอนที่เท่าไหร่นะ ลืมแล้ว ตายรู้จนแบบ
ชัดชัดป่ะ
ฮะ
ชัดป่ะชัดป่ะ test test
ชัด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 
โอเคชัดเราสิเอาไม้ ไว้จั่งซี้
ตายรู้จนแบบ เออไม่ได้ว่าข่อยเล่นฮอตตอนที่ตัวใดเราอยู่ Minecraft พาร์ทตอนใดเราเออเลยข่อย
ข่อยจริงก็เออข่อยแม่งไปเบิ่งคลิปเจ้าของข่อยเว้าอิหยังลงไป
<laughs>
หัวหัวหัวจะควางหัวจะควางบอกยังลงไปยังโอ้โหมี
ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองพูดอะไรลงไป
เออ โอ้ตาย หัว จะควางอยู่ ไอ้กูเป็นที่อะไรกูนี่ยังไม่รู้ตัวอีก
ก็สั่งข่อยก็บ่ถามเจ้าดอกว่าเจ้าเว้าอิหยังข่อยยังถามเจ้าใหม่เลยบ่เข้าใจ แต่ที่ข่อยว่าอ๋ออ๋อคือข่อยบ่อยากถามเจ้าแล้วเพราะข่อยรู้ว่าจั่งใดเจ้าตอบคำเดิมแท้ๆล่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าก็สิบ่รู้ตัวว่าเออเจ้าของเว้าผิดก็เลยบ่เลยบ่บอกแล้วว่าเออเว้าผิดเด้อบ่บอก ก็เลยอ๋ออ๋ออ๋อ
ร้อนในเส้นดี เอานี่ค่ำแล้วเนี่ย
ค่ำแล้วทำทำงานแบบไม่รู้ฟ้ารู้ฝนเลย
ไม่ดูตะเวนตะหมอกเลยรู้อะไรวะเนี่ย สะท้อนสังคมนี่ เต็มกราฟเต็มหน่วยเต็มคำเลยแล้วนี่
เต็มแบบเต็มคาราเบล
เต็มทุกดอก
เต็มทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
บอย
จัดทุกเม็ด
แล้ว
แล้วบอกพี่น้องกันเฮ้ย
โอ้ โอ้ ตอนนี้เอ้ยตอนนี้โหดร้ายเหรอ
ไม่ได้ขนาดซะน้อย
แล้วนี่เป็นคนใจดำ
ใจข้าสีแดง แต่มืดมน
แล้วนี่ทำหน่อย
ฟาดปากจะแตกก็ได้กันแล้วกันละ
โหดร้าย เอามาหิดมาก
<laughs> แบบ ข่อยคันข่อยที่เหี่ยวซื่อข่อยแค่ทกข่อยก็ย้านมันโถแตกเลยเด้ บ่อยากสิคุย
รู้ สงสัยต้องไม่ขันเท่าคำเลยหรือมั้ง
อืม ดีตัวมันบ่พลาดบ่ดีตัวบ่ใส่แทงเข็มขัดได้พุ่นน่ะ
บู
ว่าพูดพูดแล้วหาว่าคุย
อุ้ยคักๆมั้ง
<laughs>
โบจังเลยแล้วนี่
สี่ฮ่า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 สี่ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ไปกินน้ำหวานไหลเออ ไปคอยกินน้ำหวานไหลมัน เสลดติดคอเต็มเลย
แต่ถ้าไม่ได้กินนานแล้วพอมันกินแล้วจะมีปัญหาหน่อยนึง part นี้
ไม่ ตัวเหี้ยอะไรสัตว์แตกชิบหายเลย
สำหรับ part นี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมนะครับเราก็จะมีการผมก็จะมาอุดอุดดินก่อนนะอุดทำแบบ
แตกมาเนี่ย อุดบาเรียอุดบาเรียนะฮะ
เอ้ย ผมก็จะ อ่ามาทำ หน้าพื้นดินนะครับผมให้มันแบบดูเรียบๆนะเผื่อจะได้สร้างอะไร
อุดบาเรียในเขตทอน
ที่ มีคนอินนะ <laughs> มีคนอิน มีคนอินยังไม่เลิกนะ เพราะก่อนหน้านี้เราได้คุยเรื่องอ่าการดู Attack on Titan ซีซั่นล่าสุดเออไม่ใช่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นล่าสุดนะ จนจบแต่ผมน่าจะตัดออกแหละดูท่าน
ดูสามวันจบไปคิดดูเอา
ท่านปอดูแป๊บเดียวจบนะดูกลับมาเริ่มดูใหม่นะผมก็อยากมีแผนว่าเอออยากกลับไปเริ่มดูใหม่เหมือนกันนะฮะ มันก็เป็นอนิเมะเรื่องโปรดผมเหมือนกันนะถ้าแนวนี้
โอ้ยนนนนนี่สู่บุกาสายหิ้วไปเลยครับ
อยากดูมากเลยอ่ะ
ดิบกว่านี้เยอะเถื่อนพอ สไตล์นั่นนี่เลย
เฮ้ยผู้กล้าสายฮิว
บอกเลย
ชอบชอบ
อนุบาลขยมต่อแล้วนี่เอ้ยลงไปเมืองรถ
ต้องเพื่อฮิวเสียนะ
<laughs> ยังโหดยังเถื่อนนะ เนี่ยเถื่อนนั่นนั่นนี่สไตล์นี้นั่นนี่มัน
ถ้ารู้ได้ไงว่าข้าชอบ
โอ้โหจะมาช้าดินยังไงล่ะ คำพูดเจ้าก็บ่งบอกตัวตนเจ้าแล้วคิดว่าข้าไม่รู้ยังไง
เชี่ยนี่
ข้าไม่ได้เป็นคนโง่เหมือนคนทั่วไปนะ
มันจะเป็นแบบอนิเมะแนวเอ่อแนวโปรดของผมนะผมก็ไม่ใช่ว่าแนวโปรดบานนะก็ถ้าเกิด ท่านเก่งอยู่นะฮะก็จะเป็นแนวโปรดของผมเหมือนกันนะกับของเขาด้วยนะฮะ
โอ้ยผมไม่ขนาดนั้น
หันมา
ก็เป็นรองแล้วนี่ก็ครึ่งหนึ่งนะ
หันมาเก่งเนี่ยหันมาเก่งเบิ้ง
ดีสู้ได้
มาเก่งกับมักนะ
ของมักเลยดิบเถื่อนซาดิบเหมือนนนนี่เลย
เนี่ยต้องโยงมาหาผมอยู่แล้ว
โอ้ยผมว่ามันก็ไกลกันอยู่นะอารมณ์อะ
เฮ้ยใครชัดเจนกว่าใครชัดเจนกว่าให้ผมไม่เดาผมไม่คุณทาย
นนนี่อะ
อ้าวชิบหายแล้ว
นนนี่อาการออกสุดแล้ว
คุณไม่ไม่พลาดพิงถึงคนที่มันตายไปแล้วหน่อยแล้ว
อันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าพูดตรงๆอาการไม่ค่อยออกหรอก
อ๋อพูดตรงๆของผม
แต่นนนี่อาการออกมากสุดมันจะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่
อุ๊ย เป็น
แม่
เป็นคำพูดที่ผมเถียงไม่ออกเลยฮะ
ชอบแบบนี้ก็ ก็ยอมรับซะบ้างรสนิยมมันไม่เหมือนกันแม่
เรากำลังคุยเรื่องแบบ เอ่อ ว่าวันนี้ผมจะมาอุดหลุมนะครับผมแต่จู่ๆก็กลายมาเป็นเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
บัดสีบัดเสลิม
โอ้แม่เจ้า
มันก็ไปเรื่อยเล่น Minecraft มันก็เผินมันก็พูดเรื่องอะไรก็ได้
ไปเรื่อยฮะ เราคุยไปเรื่อยจริงๆฮะ
ไปเรื่อยบอกเลย
ท่านปอนอนหน่อยนอนหน่อย
มันกำลังเรียนคอยคอยไปเอาอัน เออเอายังมา เป็นบล็อกกัน หินหินงอกหินย่อยอะ
พ่อพ่อบ่
ไม่เห็นต่างหาก
อะ
<coughs> มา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 นอน
ลูกพี่ มันขึ้นแล็กครับวะ
ได้ได้เล็กมาสิบอันมาไปไง
ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันระหว่างที่เจ้าไปถือว่าเป็นแวะมาให้
เนี่ย
แวะ เฮ้ยเจ้าคือบ่บอกว่าจะไปขุดเจ้าว่าคือบ่บอกว่าจะลงถ้ำว่ะข่อยได้ฟอร์จูนหนึ่งแหมอาจจะได้เพิ่มก็เก่าได้เลยก็ได้
เอาเลยมันยัง เอาเน้นไปเพชรดีกว่า
เจ้าไม่เพชรเท่าใดล่ะ
สิบห้าก่อน
มันบ่พอสุกกอข่อยซ้ำมันบ่พออุปกรณ์บ่มันบ่พอเราต้องเอาเก็บไว้หลายๆเพื่อไว้ที่แบบเราสิเอา
ไปคาบใส่โตข่อยมันแล้ว
นั่นว่าแล้วตัว มันบ่พอสุดข่อย
หาได้บางอย่างเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ค่าก็เลเวลสิบเจ็ดด้วยนะ
ท่านปอออกเข้ามาหน่อยท่านปอออกเข้ามาหน่อย จะออกจะต้องออกเองจะออกออนพอข่อยแลก ถ้าผมออกเดี๋ยวมันเผลอไปเจ้าไปเกิดจุดจุดนู้นอีกนะ เจ้าจะกลายเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะทีนี้ คือคือแต่ก่อนที่เขาเคยมาแค่ไหม
เสร็จมา
เดี๋ยวมันน่าจะเขาเสื่อมแล้วอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิไหลก็ยังคล้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเขาเสื่อมแล้วนึง เจ้าต้อง
สลีดติดคออะไรใช่ไหม
ต้องโอ้เย่บ้างกันนะ
โอ้ ยังไม่ล้มเลิกอยู่เลย
เฮ้ยห้องปฏิบัติโดนเลยเด้เฮ้ยลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมลืมอัดก็คือการเรื่องลอยกระทงนะฮะ มันจะสนุกกว่านี้ถ้าเกิดเราอยู่ครบก็เหมือนว่าเมื่อกี้น้ำปอว่าเลยนะ
บ่ฝ่าวตายก่อนนะนะ
เออถ้าไม่รีบตายก่อนมันจะสนุกกว่านี้นะ
มันก็เป็นกฎของธรรมชาตินะนะ
ใช่
มันไม่แปลกหรอก
มันจะสนุกกว่านี้นะฮะ แล้วคลิป คลิปผมปัจจุบันนะฮะ ถ้าเกิด อ่า ท่านเก่งอยู่หรือว่าท่านมาอยู่นะ เรามาแจมด้วยกันฮะ ก็จะกลายเป็นว้าวุ่นทันที ทุกคนจะเห็นคนกัดกันเอง ไม่ผมกับท่านเก่ง ไม่ท่านเก่งกับท่านปอ ไม่ท่านปอกับผมจะกัดกันเองนะฮะ จะทะเลาะกันเองนะฮะ
ส่วนมาก
ก็เนี่ย
ส่วนมากสิเป็นโน่นนี่ก็บ่เก่งมันกัดกันดี
ส่วนมากผมจะกับ จะกับ เอ่อ ท่านเก่งนะฮะ ท่านปอจะเป็นฝ่าย ฝ่ายเหมือนจะเป็นฝ่ายยุอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว <laughs> ฝ่ายยุยงและส่งเสริม
เฮ้ย มี มีตอนที่ ที่ข้อยจำได้เลยก็คือตอนที่ข้อยกำลังสิคาบเค้กมั้ง คาบน้ำตาล คาบเค้กในคอกงัว แล้วทีนี้บักเก่งอยู่ข้างข้อย แล้วเจ้าก็ยิงธนูใส่บักเก่ง บักเก่งคิดว่าข้อย ข้อยตีกับบักเก่งเลย โอ้ย เครียดใส่กันเนาะ
เออคอยคอยไปคอยยิงธนูแล้วคอยคอยถือธนูแล้วก็ยืนเบิ่งเลยมันมันสังเกตเลยว่าเป็นข่อย
ท่าน ท่านปอยืนดูอยู่นะฮะ ผมกำลังคาบ เอ่อ น้ำตาลมั้ง ที่จะไปทำเค้กนะฮะ ทำเค้กมาไว้กินน่ะ เออ
เออ
แล้วท่าน ทีนี้ท่านเก๋ง ไอ้เก๋งมันยืนอยู่ข้างๆผมนะ แล้วท่านปอยิงธนูไปมันคิดว่าผมน่ะ เป็นคนตีมัน เชี่ย มันหันมาตีผมเฉย ติดไฟเลย
แค่ประกายไฟเล็กๆมันก็ทวีคูณได้
ตอนนั้นผม ผม ผมโกรธนะ ผมโกรธ โกรธท่านเก๋งเนี่ย <laughs> ไม่ได้โกรธท่านปอเนี่ย ที่แบบทำให้ผมโกรธนะ คือท่านเก๋งมัน ผมโกรธไอ้เก๋ง โกรธไหม เครียด อ่า เพิ่งนึกถึง เฮ้ย ท่านปอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ครับ ข่อยมันขึ้นบ่ตอบสนองอีกแล้ววะ ข่อยต้องออกเขามาอีกแล้ว ตอนนี้ข่อยสิปิดเครื่องเปิดใหม่เลย
ว่าก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่แน่นมันรวมๆเดี๋ยวนะ
ไม่มีใครรู้คุณหรอกครับเชื่อคุณเถอะคุณมันไก่
อืมอืมอืม
เออโอ้โอ้โอ้
เก่งตีเก่งเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนตบตีผมทำไม
ตัวไม่ตีมันคาบของอยู่ไหม
ยังไม่ผมเหลือเหลืออยู่หนึ่งขีดเครื่อง
เอาคาบของไหมคาบอ้อยไหมเก่ง
อ้า
กูฆ่าได้ปะนี่
ห่วย
ผมอยู่แล้ว
เออ
หลายเหตุได้เก่งหลายเหตุกูไม่โลกกูดิสู้ได้เก่งอ๋อเนี่ยวเอากูเกิดเอาสีไปเอาของนั่น
โอเค
เออ เอาคาบของแหมมันมาโทษแมว
เราพูดเราพูดไอ้นี่กันนู่นเลยผมน่ะ
เอา
สติไป
ทำว่าผู้ทำว่าผมบ่คาบของผู้ใดเห็นเนาะผู้ใดบินอยู่
มาเข็งตายมาเข็งตาย
อย่างรู้สึกกับมาโทษ
แค่ประกายไฟเล็กๆมันก็ทวีคูณได้
ตอนนั้นผมผมผมโกรธนะผมโกรธโกรธท่านเก่งเนี่ย <laughs> ไม่ได้โกรธท่านปอเนี่ยที่แบบทำให้ผมโกรธนะคือท่านเก่งมันผมโกรธไอ้เก่งโกรธไหม เครียด อ่าเพื่อนนึกถึง เฮ้ยท่านปอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ครับข่อยมันขึ้นบ่ตอบสนองอีกแล้ววะข่อยต้อง ออกเขามาอีกแล้วตอนนี้ข่อยจะปิดเครื่องเปิดใหม่เลย โอเคฮะก่อนหน้านี้คือผมเครื่องเครื่องไม่โคตรร้อนเลยอย่างนี้นะต้องพูดอย่างนี้แม่งแบบ
ใช่ไหม
โคตรพ่อโคตรแม่ร้อนเลยอ่ะ เชิญมาแล้ว
อุ้ยเอาละ เข้าสู่เรื่องไหมครับดูก่อนมันนอกเรื่องไปเยอะแล้ว
ตอนนี้นะท่านปอกำลังจะทำฟาร์ม monster นะครับผม
มาดูสิเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วขุดมันได้ออกก่อนเพื่อความสมบูรณ์
ไปในวันนึงเขาเก็บของก่อนของโคตรเต็มในหีบเดี๋ยวผมจะแวะไปดูนะนี่ก็คือบ้านเรานะเป็นบ้านสีชมพูนะรีวิวอีกครั้งนะฮะ แต่แต่แต่แดนจารานิโม เอ่อ เอ่อเก็บนี่ แล้วก็ เก็บนี่เออเก็บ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  เก็บเชือก เชี่ยหลุดอะไรเชี่ยทำไมทำไมเชี่ยหลุด เชี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูนะ ท่านปอมาก่อนท่านปอ
เออเออ เนี่ยผีเกิดหามึงเอ้ย
ผีก็ต้องเกิดอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวก็ร่วงลงมา
เกือบตายเกือบตายโอ้โหเหลือเหลืออยู่หลอดเดียว
ท่านปอเอาน้ำมาใส่เลยท่านปอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตายเราก็มีอาหาร
เดี๋ยวผมไปคาบคาบนี้ดีกว่าท่านปอยังไม่คาบกลวยใช่ไหม dropper
กล้วยอย่างนั้นนะยังเลย
ยังครับยังไม่คาบผมจัดการเองจะขอไปเรียกจะประโยชน์อย่างนี้ดีกว่าแบบมักว่างเองดีกว่าไหมแบบว่างคาบเองไหมทันทีมันมีแบบมันมีสูตรให้เราไหมมีคู่มือซอยไหม
เออ
ผมชอบวางเองมากกว่า
นี่ สอบวางไม่สอบเอาใช่ไหม
ชินี่ ชินี่ชอบนอกเรื่อง
อันนี้โหดร้าย นนนี่สั่งซาดิสสัญชาตญาณดิบนนนี่มันได้ถือกำเนิดกันแล้ว
ไม่ใช่ว่ามันถือกำเนิดแล้วแต่มันถือกำเนิดไปนานแล้วต่างหากล่ะ
นานแล้วไงนะตั้งแต่เจ้ารู้จักผู้หญิงยังไงนะ
ตั้งแต่ข้ารู้จัก
ครั้งแรกแค่ไม่ละ นนนี่ ไม่นะนนนี่จะกลายเป็น ซาดิสแล้ว
Shut up.
เอ้ย
วางน้ำยัง
นนนี่อีกแค่อันเดียวนึง
อันเดียว ไม่ยาก ทำไมต้องใช้หินอันนั้นด้วยวะ
ไปนอนก่อน
ใช่ นอนก่อน ผีแม่งโหด
เราต้องขี่ม้า
แต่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 เจรานิโมเดี๋ยวท่านไปเอาเลยนะเดี๋ยวผมจะ ทำอะไรแถวๆนี้แหละนี่คาคามเนี่ยมาแล้ว
ไม่มีเลยในหีบอะ
ในหีไม่มีจ้ะ
โอ้โห
เฮ้ย แน่จริงก็ลงมาสิฟ้า
เป็นยังไงบ้าง ฮะ
แน่จริงก็ลงมาสิฟ้าเฮ้ยตรงนั้นมันมีทอสอยู่ไอ้ชิบหายเอ้ย ข้าจะขึ้นไปเอาข้าขึ้นไปทุบทอสยังไงดีวะ
ทอด ทอดไปทุบไปมัดแล้วไงเนาะ
ยังยังมันอยู่หม่องปองอยู่หม่องปอง ข่อยก็อยากขึ้นไปว่ะ แต่ต้องทำอ่ะท่านผู้ชมเอ้ย
มันต้องทำละ
ภาวนาให้ผมโชคให้ภาวนาให้ผมว่าให้ผมโชคดีพระเจ้าช่วยข้าด้วย พระเจ้าไม่ได้จงใจจะช่วยเจ้าโอ้มืด ไปละไม่อยู่แล้ว
เว้ยตึบบอกเลยคอยทุบคอยทุบบอกคือคอยตรงนึง ต้องเฝ้าเลยอะ จบไปเยี่ยวและเขาใส่
ไม่ใช่หมานะ
จงขู่มัน
คูคูแล้วคูเฮาเฮาแล้วเฮา เจ้านาย
เอ้า มาได้จังไหน
เจ้านายเจ้านาย
มายังอยู่มันสิบ่ถอไปยังซะ
จะปุ๊บปั๊บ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 ปั๊บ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 
เทสไมโครโฟน
ยัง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 ค่าแหลกเฉย
เอ้า เอ้า
อะไร
ข่อยไม่คิดดำดินเมื่อกี้ แมงมุมตกมาตาย เจียวเลย โอ้แมงมุมตกมาตายแล้ว ข่อยสิเอา creeper หลายๆแล้วข่อยก็สิไประเบิดเมือง
ผมว่า
โทมตาม
ผมว่าข้อยเล่นเฮาสร้างนี่แล้วเฮาก็สิได้เซาแหล้วเพราะว่าเครื่องข้อยร้อนแล้ว ร้อนไปหน้าเลยเดะนี่เบิ่งทรงนี่
มันก็ฮ้อนปกติแล้วบ่แม่นบ่
มันร้อนไปหน้าอีกแล้วเดะนี่ ข้อยเอามือมาจับเบิ่ง
มันก็ฮ้อนปกติแหล้วเดี๋ยวนี้เอาพัดลมทอใส่
ไหน พอผมเปิดพัดลมท่อใส่บ่ได้มันสิได้ยินเสียงพัดลมเข้า ถ้าเจ้าโยนหยังสักอย่างลงไปกันน่ะ ไปหม้องช่องกลางกันน่ะมันได้ผลบ่ ใช่ล่ะ เฮ้ยบ่อยู่เฮ็ดเองก็ได้
อ่า
ทำเองก็ได้ไม่อยู่ทำเองก็ได้
วางถอดอยู่อะยัง
เฮ้ยมัน มันมันบ่เก็บของให้วะลูกพี่
มันสิเก็บของให้หยัง
มันต้องเป็นทรายเนาะมันต้องเป็นทราย
มันมี
มันต้องเป็นทรายลืมไป
เออ
ทรายมันสิเก็บของให้อยู่ทรายถ้าเกิดมันทะลุทรายมันสิเก็บของให้
อะ รถนี้ต้องวาง วางไว้แทนอันนี้เอาอะ
เดี๋ยวได้แป๊บนึง เอ้าเครื่องอย่างร้อนเลยจ้า
เดี๋ยวไปกลางหน้าขีดก่อนแล้วกัน
ที่เชี่ยที่ขุดฟอร์จูนเราหาย ที่ขุดฟอร์จูนผมหาย
เอา ไปทำลาวาแล้วมัน
ผมมา ยังยังยังท่านเขานรกกำลังงงอยู่ว่าข่อยเฮ็ดหยังกับ เป็นหยังกับมันแน่
อ้าว
จำจำไม่ได้ว่าผมผมได้เล่นเมื่อวานผมอ๋ออยู่นี่ไงฟอร์จูนอยู่นี่ เก็บไว้อย่างดีฮะฟอร์จูน
ตอนนี้ทำให้ตื่นเต้นเรื่อยเลยนะเนี่
ต้องตื่นเต้นเรื่อยๆฮะ ไม่งั้นชีวิตเรามันไม่สนุกฮะ ต้องทำให้ตื่นเต้น
เย้กระเสาหัวใจใช่ไหม
ต้องกระเสาหัวใจหน่อยนึง
เย้ เป็นไงหา
เฮ้ย
ผู้สาวได้ไปอยู่
ข้าข่อยก็ได้มือคิปเปอร์วะ
เอา
มันเหียลงมาใส่ข่อยหรือเปล่า
แมนมันหล่นแล้วก็ตาย ความสำเร็จของมนุษยชาติ
ต้องแบบนี้สิ เบิ้งหลบดู
ว้าย
<laughs> หลบหลบดู <laughs>
อ๋อแล้วนี่
ไล่ ฮะ
มันว่างในสี่กันเลยตัวนี้เขาบ่ต้องไปขุดอันนี้มากกระเด็น
ก็แม่นข่อยเลยงงไงเจ้าคือต้องไปเจ้าคือต้องว่าเอ้าขาดอันนึงข่อยก็เลยเออบ่ว่าหยังเจ้าก็อยากได้ก็ข่อยคิดว่าอาจอยอยากได้ความสวยงามมั้ง ก็เลยบ่ปาก
อ๋อ อ๋อ มันได้สำหรับน้ำบ่ หรือลาวา
อันไหน
อันนี้หรือว่าบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว มันแค่เป็นหินที่มันประดับมานำกันซื่อ
อ๋อ
ข่อยเลย
อ๋อเหรอไม่ได้ใช้งานสักทีไม่ได้รู้
ข่อยเลยบ่ถามเจ้าไง คิดว่าเออเจ้าอยากได้ความสวยงามอยากได้ให้มันเป็นบล็อกลายเดียวกันก็เลยบ่ปากบ่หยัง
อ๋อเหรออย่างนี้ก็ได้สินะ
ได้ได้ได้
ข้อยไม่ได้ใช้งานเลยอันแหลมๆตั้งแต่มันอัปเดตมาข้อยก็บ่ได้ใช้หยังเลย นอกจากว่ายึดกับดักเท่านั้น
ใช่
ผลิตหินมันนั่นนี่แล้วเราเผาหินแล้วเอาเลเวลวะ
ก็ได้นะ หรือ
กลไกวนลูป ลาวาล่ะ
หรือว่าเราต้องลงถ้ำอีกแล้วดูท่าแล้ว
ไม่ไม่ไม่ลงถ้ำทำไมลงนรกเลย
เจ้าอยากเข้าไปตายทำไมเจ้าอยากตายปานนั้นเลยวะ
ไม่มีอะไรให้เสีย
เจ้าฟังทีนึงเด้อเจ้าอยากตายปานนั้นเลยวะ อ้า
ใครจะไปจะไปยอมตาย
อ้า
โอเคครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ เอ้ย ไม่ใช่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะครับ